พูดถึง move on นะครับบางทีปัญหาของคนที่อยากจะหลุดจากคนคนนั้นเนี่ย
จ้ะ
มันหาแกนไม่ได้สักทีว่าเราจะเกลียดเขาขนาดไหนเราจะโมโหเขาขนาดไหนเราจะอโหสิกรรมเขาเหรอหรือว่าเรายังรู้สึกดีเป็นเพื่อนเราถึงจะเลิกได้มันมีหลายคำถามในหัวมากว่าเราจะหลุดจากคนคนนั้นได้ยังไงโดยที่เราไม่กลับไปกลับมา
ทำไมเราจะออกจากคนคนนั้นโดยไม่เกลียดชังไม่ได้ คุณเกลียดใครคุณเอาเข้าไปอยู่ในใจแล้วอ่ะ
ฮะ
คุณเพียงแต่ separate คุณเพียงแต่เดินออกมาแต่เขายังอยู่ในใจคุณนะ อย่างเงี้ยถ้าคุณเกลียดใครคนนั้นอยู่ในใจคุณ แทนที่จะให้อภัยสิ่งที่เกลียดแล้วก็ออกมาอย่างมีมิตรภาพคนไหนมีปัญญามากกว่า
ฮะ แบบไหนฮะ
อ้าวอันนี้ก็ถามไง ใช่เปล่า เกลียดอะไรมันก็อยู่ในใจเราอ่ะ
ครับ
ก็ทำตัวเป็นถังขยะไงก็เมื่อกี้นี่พูดอยู่แล้วเคนโด
ฮะ
เธอมีที่ว่างในใจที่จะเกลียดคนได้เยอะขนาดนั้นทีเดียวหรือ
ไม่ว่างครับ
<laughs> ทำไมเราไม่ให้อภัยแม้กระทั่งไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นโชคชะตาของเราอะ โควิดมาเนี่ยทุกคนผิดหวังกับตัวเองเยอะนะ ทำไมไม่ให้อภัยตัวเองอะ ทำไมไม่คิดแค่ง่ายๆว่าถ้าชีวิตยังมีอยู่
ครับ
เราจะใช้สิ่งที่มีอยู่อย่างมีคุณค่าไม่ว่าโควิดมันจะดึงอะไรออกไปจากชีวิตของเราเช่นสมบัติ
ฮะ
ร้านรวงหรืออะไรก็ตามเราเคยกลับอเมริกาได้ปีนี้กลับไม่ได้อ้าวสมมตินะเราเคยมีร้านของเราอยู่ที่ปารีสร้านสวยงามตอนนี้เราก็เอาออกไปแล้วมันเป็นภาระแล้วไง
ฮะ
นั่นโควิดมันทำให้เราเบาขึ้นหรือเปล่า เนี่ยเราคิดก่อนลูก
ครับ
ฉะนั้นการที่เรามีความรักต่อตัวเราว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่ทำไมไม่กลับมารักชีวิตแล้วบริหารจัดการสิ่งที่เหลืออยู่ในเวลานั้นอย่างเห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่มีที่ว่างในใจสำหรับการเกลียดใครอีกแล้วแล้วอย่าเกลียดตัวเองโดยเด็ดขาดนะจ๊ะ มันจะซึมสิ ถอนหายใจลึกๆที่มาแล้วบอกว่าไม่ได้ป่วยกันเนี่ย แค่ไม่ให้อภัยตัวเองสำหรับคุณแม่ว่าป่วยแล้วนะ <laughs> ป่วยหรือเปล่าลูก คุณแม่นะไม่ยอมป่วยทางใจเลยนะดิ้นรนมากเลยกายเนี่ยแรงน้อยลงรู้เลยแต่ ถึงเวลาพักเลยถึงเวลาสอนสอนเลยถึงเวลาขอโทษนะไม่เสียเวลากับเรื่องไหนทิ้งเลยค่ะ
ใจ ครับ โอ้
อย่างเงี้ยรักตัวเอง ไม่ได้รักแบบเห็นแก่ตัวด้วยนะมันแบกไปไม่ได้อะลูกมันแบกไปได้ไหมถามจริง
ฮะ
โควิดมันทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นหรือเปล่าเคนโด มันถ้ารักตัวเองมันจะมีพื้นที่สำหรับความเกลียดชังในใจไหม เราจะรู้สึกเสียดายไหม ขอโทษนะแค่มีชีวิตอยู่คุณก็ยังมีกำไรอยู่นะจ๊ะ คุณจะเสียดายอะไรกับสัตว์ภายนอกมันก็แค่ผัดกันชม กลับมา อ่อนโยนอย่างมีปัญญากับชีวิตแล้วก็ move on strong อย่างมีสติไม่ใช่วนอย่างนี้
ครับ
วนอยู่อย่างนี้เพราะโจทย์เขาคือวนอะ มัน move on แบบวนๆอะมันไม่ให้อภัยตัวเอง
ฮะ
คนที่ให้อภัยตัวเองได้มันง่ายมากในการให้อภัยทุกสรรพสิ่งที่มันมากระชากเอาสิ่งที่เราเคยมี อย่างไม่เป็นทุกข์เราให้อภัยตัวเองได้เราจะไม่เป็นทุกข์แล้วเราจะเริ่มเติบโตโอเคไหมลูกพอเข้าใจนะความรักอย่างเงี้ย มันมีปัญญาลูก